สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนหรือ DGA ออกประกาศเผยแพร่แผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปีงบประมาณ 2567 ของ DGA ครั้งที่ 6 โดยมีประเด็นที่น่าสนใจคือในเดือนสิงหาคมนี้ DGA จะจ้างเอกชนเข้ามาให้บริการส่งข้อความสั้น Short Message Service หรือ SMS เพื่อใช้สำหรับโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตและแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางหรือแอปทางรัฐ วงเงิน 12.5 ล้านบาท ก่อนหน้านี้ DGA ได้ประกาศผู้ชนะการเสนอราคาในโครงการพัฒนาแอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อรองรับโครงการเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาทที่สำคัญไปแล้ว 2 โครงการคือ โครงการพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัลกลาง Government Super App บริษัท Bluebik Group จำกัดมหาชน ชนะการประมูลด้วยวงเงิน 27.3 ล้านบาท โครงการพัฒนาระบบลงทะเบียนร้านค้า บริษัท Dev First จำกัดชนะการประมูลด้วยวงเงิน 4.69 ล้านบาท นอกจากนี้ DGA ยังอยู่ระหว่างจัดซื้อจัดจ้าง โครงการพัฒนาระบบแพลตฟอร์มการชำระเงิน Payment Platform วงเงิน 95 ล้านบาท เพื่อรองรับการใช้จ่ายเงินของประชาชนจากโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทอีกหนึ่งโครงการสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ.ได้หารือกับผู้บริหารของบริษัทเรเว่ออโตโมทีฟจำกัดบริษัทผู้จัดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า BYD เกี่ยวกับการเยียวยาผู้บริโภคหลังจากเกิดกรณีบริษัทจัดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า BYD ประกาศโปรโมชั่นลดราคารถยนต์ไฟฟ้า EV 2 รุ่นคือ Dolphin ตั้งแต่ 1.4 ถึง 1.6 แสนบาทและ Atto 3 ตั้งแต่ 1.0 ถึง 3.4 แสนบาทซึ่งจากการหารือทางผู้บริหารของบริษัทเรเว่ออโตโมทีฟผู้นำเข้ารถยนต์ไฟฟ้า BYD ได้เข้ามารายงานความคืบหน้าในมาตรการเบื้องต้นเกี่ยวกับการเยียวยาผู้ซื้อรถยนต์ BYD โดยบริษัทจะเยียวยาเบื้องต้นด้วยการให้ผู้ซื้อรถยนต์ไฟฟ้า BYD รายเดิมประมาณ 50,000 คัน สามารถชาร์จไฟฟ้าฟรีในจุดชาร์จไฟฟ้า 2,000 จุดทั่วประเทศ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2567 ถึง 1 สิงหาคม 2568 รวมเวลา 1 ปี ส่วนมาตรการเยียวยาด้านอื่นๆ ผู้บริหารของบริษัทขอหารือกันอีกครั้งว่าจะมีมาตรการอะไรออกมาเพิ่มเติม